นี่มากับทหารกาวครับ ดูร้าน กะเพรา อันนี้จะกินอะไรครับ
กะเพราเนื้อฮะ
พอเนื้อ
ใช่
เนื้ออะไร วากิว
และ A5 ออสเตรเลีย
โอ้ เราจะมารอดูกัน คิวนี้กินอะไรครับ
กะเพรา
กะเพราอะไรกูรู้อยู่แต่กะเพรา
ไอ้แม็ก กะเพราไหนแม็ก
เนี่ยไหมเนื้ออะไรวะเนี่ยไหม
โบราณมันเป็นยังไงคิว กะเพราหมูสับสูตรโบราณ
เลือกได้ยังครับคุณพลทหาร
เป็นยังไง มันจะใส่
ยังไม่ได้ครับ
เครื่องโบราณเครื่องใส่ข่าตะไคร้อ๋อข่าตะไคร้ใบเตย
ใครแนะนำครับร้านนี้
คุณคิวเขาเข้ามาบ่อยแล้วฮะ
อ๋อมาบ่อยแล้ว
เพราะว่าอร่อย
เอากะเพราเนื้อน่องลายไม่เผ็ด
ของมึงเอาอะไรแม่
เนื้อน่องลาย
ไม่กินเผ็ดนะไม่
ไม่เผ็ดนะ
มากินเผ็ด
อะไร ดูเมนูยังเนี่ย
นะครับให้ผมดูหน่อยครับ เอ่ม หมูโบราณมันคืออะไรวะ <laughs> หมูมีหยักใหญ่
ใส่สมุนไพรด้วย
อ๋อมีใส่สมุนไพร
กัญชาอะไรอย่างเงี้ยกัญชง
เอาหมูกรอบครับ
หมูกรอบพิเศษ เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ดครับ
ไปทริปได้ไหมน้องแมนไปทริปได้ไหม
ฮะ ทริปไหนครับ
ทริปมอไซค์นะ
เดือนไหนเดือนไหน
อ๋อนั่นจะมีทริปมอไซค์เหรอครับ
เดือนหน้า
เดือนหน้าด้วย
ใช่
เดือนหน้ามีนัดเหรอครับ
เดือนหน้าต้นเดือนเหรอ
กี่โมงเอ้ยมึงจะ
กี่โมง <laughs> แล้วกี่โมงแล้วครับ
วันไหนจะไปทั้งวันทั้งเดือนเลยเหรอ
ทั้งเดือนทั้งเดือนเหรอจะไปวันไหน
ต้นเดือน
ต้นเดือนเหรอโอ
ต้นเดือนเดี๋ยว้ผมบอกอีกทีนะ
ต้นเดือน อ๋อทำไมหยุดได้วะทหารอะไรเนี่ย
อาหารเที่ยง
มึงหยุดได้ตลอดเลยอะไรวะ
ไม่
มึงนี่นะ จะไปทริปที่ไหนครับข่าว
เออ ล่าสุดบอกจะไปสระบุรี
ฮะ
สระบุรี
อะไรนะ
สระบุรี
สระบุรี ที่ไหนครับ สถานที่เที่ยว
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหพูด
เค้กวันนั้นเค้กมันส่งมาอยู่พี่ลืมชื่อ
อ๋อ
แต่จะไปเขื่อนลำตะจะไปลำตะคองแหละ
โอเค
วันนี้
อันนี้คือทริปมอไซค์ใช่ไหมเนี่ย
ไปดูดาวไปดูดาวที่เขื่อนลำตะคอง
เฮ้ยมึงจะขี่ไปกับ นั้นก็ได้
มีสองแก๊งครับ
มีสองแก๊งแก๊งรถยนต์
ใครคือแก๊งรถยนต์
ขอบแป้ง
โอ้โห
อ๋อ ไปกับแก๊งรถยนต์ก็ได้
แล้วก็พวกน้องอ่ะเขาคงไม่ไปด้วยหรอกมีกูกับสามคนนี่แหละที่ไปพวก
อ๋อ <laughs> จะมารอชม
ฟิล
5 minutes later.
นี่เข้ามาแล้วฮะ คุณสมบัติได้แล้ว อร่อยไหมครับ
ตกใจหน้าตัวเอง
อร่อยไหมครับคุณคิว
แบบนั้นเนี่ย
ผ่านนะ อาหารเช้า ออกจากค่ายมาได้กินของดีๆกับเขาสักที ตามจริงอยากกินชาบูเลย แต่ไม่มีใครแดกด้วย มาช่วงเขาจนกัน
กับข้าวไปก็มีข้าวลงเลี้ยงแดกอะ
อ๋อโรงเรียนทำอะไรให้กินครับ
ก็อร่อยอยู่
อร่อยอยู่ใช่ไหม
เขาถามตอบไม่ตรงถามถามว่าอะไรนะ
โรงเลี้ยงมีอะไรน่าแดกมั่ง
ถามว่าอะไร
ครับผม ต้มขา ต้มขาหมู
ต้มขาหมู
A few moments later.
อันนี้หมดแล้วครับ
เผ็ดว่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ดครับ
โอ้ โอ้
แซ่บครับ
เดี๋ยวอันนี้หมดก่อนเพื่อนทหารสมมติว่าเป็นทหารจริงๆ หมดไปเท่าไหร่ครับ
หลายร้อยแล้วนะ
หลายร้อย อันนั้นแทงบอลหรือเปล่า เก็บตังค์ได้
ยกด้วยใจด้วย
มีเด็กโอน
เออเดี๋ยวผมจ่ายให้นี่กลับไป
ตอนนี้เกี่ยงกันเรื่องเงินครับตอนนี้ ทหารเงินโอนเรียกแบบ
200พอดี
หมดไป200
ไป
ลาคุณผู้ชมหน่อย
โอ้ผู้ชม
มาแดก
ไปเถอะ